คุณคิดว่าความชัดเจนสำคัญอย่างไร ใช่แล้วครับ ความชัดเจนทำให้เห็นรายละเอียดของสิ่งสิ่งนั้น ความชัดเจนทำให้เห็นถึงความรู้สึกภายใน ความชัดเจนทำให้คนคนหนึ่งไม่ต้องคิดไปไกล
ถ่ายรูปสวยอ่ะ แกโคตรเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลยอ่ะ
ความชัดเจนทำให้รู้ว่าควรจะทำยังไงต่อไป
บอสบอส
แต่ในบางครั้งความชัดเจนก็คือความไม่ชัดเจน แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือภาพความทรงจำ แล้วตอนนี้ภาพความทรงจำของคุณชัดเจนแล้วหรือยัง ทำให้ภาพความทรงจำของคุณชัดเจนด้วย Xiaomi 14T Series